สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ในเดือนมิถุนายนนะคะ พศ 2567 ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึง 14 กรกฎาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ เผื่อท่านใหม่ๆเข้ามารับชมรับฟัง มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ดูเป็นแค่แนวทาง เป็นแง่คิดจะดีที่สุด ไพ่สามารถอ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ เมถุนมาอัปเดตกันนะคะว่าในเดือนนี้เป็นยังไง ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณไพ่ Judgment ไพ่แห่งการหลุดพ้น ไพ่แห่งการปลดปล่อยนะคะ ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าอะไรที่มันเคยเป็นทุกข์มา ถ้าคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณจะฟื้นฟูจิตใจตัวเองก็ได้นะใบนี้เห็นไหมคะ นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างไพ่ใบนี้มันหมายถึงไพ่ผลการกระทำ สิ่งที่เราเคยทำดีแล้ว เขาอาจจะเพิ่งรู้นะคะ มีบางอย่างวนกลับมาได้ด้วยนะใบนี้ แม่หมอขออ่านไพ่รวดเดียวนะ ควีนถือถ้วยนะคะ ไนท์ถือถ้วย คิงถ้วยนะคะ 8ไม้เท้า 2ดาบ นะคะ 3ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า 1ถ้วยนะคะ ไฮโรแฟนเนาะ 2ไม้เท้า นะคะ The Devil ไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่โด มาดูกันบ้างว่าคุณคุยคุณดิวกับใครบ้าง ราศีใดบ้างนะคะ ที่แม่หมอเห็นคือ คิงกับควีนถ้วย ก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็มีนะคะพฤษภลัคนาพฤษภมังกรลัคนามังกร คนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ตรงนี้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีคนอายุน้อย มีความรักทางไกลด้วยนะคะ ที่ผ่านมาความรักเนาะ 2ดาบความหมายนะคะ ขัดแย้งได้ด้วยนะคะ คุณเห็นไหมเห็นไพ่ตรงนี้นะคะ อันนี้มองไปนี่อ่านไพ่ง่ายมากเลยคือขัดแย้ง แต่ไพ่มันต้องมีใบอื่นประกอบ บางคน2ดาบนี่คือ ถ้าเขาดึงใครเข้ามา คนคนนี้จะบ่งบอกรักพี่เสียดายน้องโลเลนะคะ บางคนเป็นความรักทางไกล คุยกันน้อยด้วยช่วงนี้นะคะ ที่ผ่านมามาดูที่ผ่านมานิดนึงคุณเป็นอย่างไรในความรักความสัมพันธ์ สเตนแม่หมอขอเปิดอย่างนี้เนาะให้สดๆเลยนะคะ นะคะ ที่ผ่านมาอ่ะสองดาบอีกแล้วเห็นไหมคะ เป็นยังไงบ้างบางท่านคุยกับสิงห์นะ เดทพิจิกลัคนาพิจิกนะ1เหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร10เหรียญ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ควีนดาบเนาะ ไพ่ออกมา5เหรียญแล้วก็เนี่ยนะคะ ไพ่ใต้สำรับคือ1ดาบ นะคะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนมาดูบ้างคุณเป็นอย่างไร1บางคนนะคะความรักของคุณเป็นสถานะแฟนเราก็ได้อยู่กันเป็นครอบครัวบางท่านแต่งงานกันละ นะคะจดทะเบียนกันก็มีบางคนมีลูกกันด้วยกันก็มีหรืออย่างน้อยที่สุดคุณก็คบกันเป็นสถานะแฟนหรือบางท่านบอกว่าหมอ ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่เรามั่นคงกับเขานะเรา support เราดูแลเขาดีมากเราให้เต็มเลย ในความรักความสัมพันธ์โอ้แต่ได้กลับมาคืออะไรคะคุณให้เต็มเต็มที่ได้กลับมาคือความโดดเดี่ยวความน้อยใจ นะคะคุณตามเขาคุณเหนื่อยเพื่อเขา นะเขาไม่เคยใส่ใจเขาไม่เคยเห็นค่าเรานะบางท่านจะรู้สึกมีแฟนเหมือนไม่มี บางคนเป็นสภาวะ Devil คุณเห็นไหม เขาเจ้าชู้เขาวนไปกลับมาหาคุณอาจจะไม่รู้กี่รอบแล้วมือที่ถือดาบอยู่ตรงนี้แปลว่าคุณให้อภัยที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะเรารักคิดว่าเขาจะดีขึ้นไหมเขาจะมั่นคงขึ้นไหมเขาจะเปลี่ยนแปลงไหม แม่หมอว่ามือที่ นะคะที่ยื่นออกมาแปลว่าคุณให้อภัยมือที่ถือดาบเราเจ็บนะเราก็อยากตัดไป มันอึดอัดในความสัมพันธ์แม่หมอว่าคุณจะเลิกปิดตาตัวเองละพอละ นะคุณจะ judgment คือเราตื่นรู้ละในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้บางคนจะเป็นความรักที่ทางไกลได้ด้วยนะคะสามไม้เท้าความรักทางไกลความสัมพันธ์เหมือนมาหายหายนะ The World ตรงนี้นะบางคนเป็นความขัดแย้งความไม่เข้าใจ แม่หมอว่าถ้าเป็นคนที่ มีสองช้อยก็จะรักพี่เสียดายน้องแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจเห็นไหมคะที่จะมูฟออกมาจากความสัมพันธ์นี้เพราะคุณพยายามมาเยอะแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะเขาเป็นอย่างไร คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็นนะนะคะ The Temperance เนาะ Temperance นี่ธนูลัคนาธนูนะเด็กถือไม้เท้า8ไม้เท้านะคะThe Judgment Star นะ Star กุมลัคนากุมนะ3ไม้เท้า3เหรียญ นะคะ2ไม้เท้า2ถ้วยแล้วก็6ถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นควีนถือไม้เท้าเนาะ หมอขอดูคนที่อยู่ไกลก่อนนะเพราะไพ่มันขึ้นมาบางคนความรักต่างกัน บางคนอายุก็ได้นะความห่างไกลหน้าตาทางสังคมความคิดความอ่านที่ต่างกัน แม่หมอว่าคนคนนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกอยู่ทางไกลแล้วมันรู้สึกมันขาดมันไม่เติมเต็มเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานได้ด้วยนะคะความสัมพันธ์เลยมามาหายหายแต่แม่หมอว่าคุณเริ่มถอดใจแล้วบางท่านนะคะเริ่มอยากจะห่างออกมาแต่กรณีบางคนที่เป็นความรักที่เขาดึงใครเข้ามาเป็นรักสามเศร้า แม่หมอว่าหนึ่งนะคะเขานึกถึงคุณ มันเหมือนเขาได้ไปรับผลการกระทำเขาไปเจอคนที่ไม่ใช่ เจอคนไม่ชัดเจน อะไรก็ตามนะคะที่เขาคิดว่ามันดี แรกๆมันดีหมดนะคะ จนกว่าเรา จะรู้ตัวตนของคนที่เราคบหรือตัวตนของกันและกัน มันจะเกิดการเปรียบเทียบนะคะ แม่หมอว่าเนี่ยเขายังอยากพยายามเข้าหาคุณนะเนี่ยไพ่งอขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยไพ่พูดไพ่คุยแม่หมอว่าชาวราศีเมถุนบางท่านจะมีคนเดิมๆวนกลับมา แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคุณนะคุณอยากได้ความรักที่มั่นคง คุณอยากได้ความรักที่ศีลเสมอกัน คนรักที่ดีและซื่อสัตย์ไอ้วนไปเวียนกลับมาแล้วไม่ดีคุณไม่อยากได้แล้วนะคะ คุณจะเริ่มลังเลกับคนเดิมๆที่กลับมาตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ล่ะ ถ้าดวงคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสนะ ที่คุณจะได้พบคนที่รู้ใจ คุณจะเป็นคนที่ตกหลุมรัก รู้สึกดีต่อกันและกัน มันจะมีความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเราชอบสิ่งเดียวกันคล้ายๆกัน แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่ชอบสิ่งเดียวกันจะคบกันไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะแม่หมอขอพูดนิดนึง นะคะ ถ้าสิ่งเดียวกันที่มันชอบอะไรคล้ายๆกัน มันจะรู้สึกว่า เอ้ย มันคลิกกันเร็ว นะความรู้สึกว่าเรามันต้องไม่ต้องอธิบายเยอะ มันเข้าใจนะคะ ในรูปแบบนี้ อาจจะทางสายเพื่อนนะคะ สายงาน เพื่อนของเพื่อนแนะนำให้รู้จัก ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะหรือคุณไปงานบุญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้แตกแยกอย่างที่หมอบอกนะ หมายถึงอายุที่ต่างกัน แต่ความรู้สึกเราไม่ต่างกัน เพราะอะไร ความรู้สึกก็คือเรามีใจให้กันนะคะ บางคนอยู่ไกลก็ต้องปรับต้องจูนนะคะ พูดคุยกันบ่อยๆนะ ให้ความรู้สึกว่าตัวไกลแล้วใจอย่าห่างตรงนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกผูกพันผูกชะตากับคนนี้ คนนี้ค่อนข้างงานเยอะงานมาก บางคนจะเจอทางสายออนไลน์ คำว่าออนไลน์หมายถึงว่า1คุณอาจจะมีกลุ่มมีกลุ่มเดียวกันนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะชวนคุณคุยบ่อยๆ ในสายงานเห็นไหม คนเยอะแยะมากมายทำไมชวนเราคุยบ่อยๆ คุณอาจจะเจอหรือมาติดต่อนะคะ ประสานงานอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ คนใกล้ตัวนะคะ หรือแม้แต่เป็นคนที่หน้าเดิมๆนะคะ คนเดิมๆนะคะ คนไกลก็มีแล้วคนใกล้ก็มีด้วยนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะ เป็นสตาร์แต่ค่อนข้างนิ่งๆเงียบๆ มาดูบ้างเขาคิดแล้วรู้สึกไงคุณบางคนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นเนี่ย นะคะ เขาส่องคุณอยู่นะ คนที่มีประเด็นอ่ะเขารู้นะ เขาทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ เนี่ย บางคนก็เป็นเรื่องความไม่เข้าใจ คนที่ขัดแย้งหรือมีคนหมู่มากอ่ะ มาเสี้ยม มาสอด มาแทรกมานะคะ มาเรื่องของพวกคุณนะคะ เนี่ยไนท์ถือถ้วยนะคะ แม่หมอว่าเขาอยากมางอคุณนะคะ บางคนนะ1เหรียญ 6ไม้เท้า คิงเหรียญขออภัยค่ะควีนเหรียญ ควีนถือไม้เท้านะคะ8เหรียญนะ6ถ้วย นะคะไพ่ตรงนี้คนคนนี้ค่อนข้างสับสนนะเดอะมูนชามินลัคนามินคนเกิดวันจันทร์แล้วก็เป็นทุกข์ตอนนี้ มาดูกันนะคะไพ่มันเด่นเด่นทางคนเดิมนะคะมาก่อนหมอก็จะอ่านให้ฟัง นะคะมีคนเดิมๆนะคะชาวราศีเมถุนเนี่ยไพ่ขึ้นมาหมดเลยตกตำแหน่งความคิดของเขาพวกนี้ นะคะมีคนอยากมาง้อคุณนะมันต้องขึ้นหลายใบด้วยนะ คนเดิมๆอยากมาง้อคุณเขาเริ่มส่องคุณแล้วแต่เขาก็กลัวนะว่าที่ผ่านมาทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดนะคะอาจจะเป็นเรื่องคำพูดหรือความขัดแย้งไม่เข้าใจห่างกันออกมา หรือบางคนเป็นเรื่องนี่แหละค่ะเขาดึงใครเข้ามาทำให้คุณเสียใจแม่หมอว่าณตอนนี้มันเหมือนเขาจะอยากกลับมาโฟกัสที่คุณ นะคะกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้นกลับมาอยากมาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ นะไพ่หมออ่านตามไพ่ของหมอเนาะ แต่แม่หมอว่าคุณคบกับเขาคุณย่อมรู้ดีกว่าถูกไหมคะคุณคบกันเขากลับมากี่รอบแล้วดีไหมคุณย่อมรู้ดีนะคะ เนี่ยเขาอยากกลับมา take action นะคุณเป็นของขวัญที่มีค่าอยากกลับมาเดินหน้า นะคะเพื่อดูแลใจใส่คุณเดินหน้าด้วยกัน แต่ถ้าเป็นคนโสดล่ะหมอมีนะคนโสด นะคะคุณอาจจะได้คนคนนี้อาจจะเคยส่องคุณทางโซเชียลก็ได้นะแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่แต่ตอนนั้นคุณอาจจะไม่โสดหรือคุณไปงานสังคมคุณก็คุ้นเคยกับคนคนนี้แหละนะก็ไม่ได้หน้าใหม่เอี่ยมเท่าไหร่หรอกนะหรือเจอจากการเดินทางเจอจากสายงานแม่หมอว่าคนคนนี้เขาคบกับคุณเขาหวังว่าเขาอยากคบคุณเพื่อหวังถึงอนาคตคบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะได้พูดได้คุยได้ศึกษา ดูใจกันอย่างนั้นนะคะเนี่ย นะคะไพ่ตัวนี้แต่เขาค่อนข้างเป็นคนที่รู้สึกว่า อาจจะแตกต่างกับคุณบางคนอาจจะคิดว่าคุณเด่นกว่าสวยกว่ามีเงินมีงานที่มั่นคงหรือบางคนอาจจะเป็นความห่างไกล หรือมันก็เป็นอายุก็ได้นะคะตรงนี้บางคนก็จะเจอพ่อไม้แม่ไม้ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นำพาได้ด้วย นะคนคนนี้ค่อนข้างอาจจะเคยเสียใจเจ็บปวดมีทุกข์มานะคะก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าอยากใช้เวลาดูใจคุณนิดนึงแต่หกไม้เท้าไพ่ความสำเร็จนะคะคบหาดูใจ แต่มีเป้าหมายนะคะไม่ใช่คบเล่นๆลอยๆ นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นเช่นไรนะคะเมถุน ชาวราศีเมถุน6ไม้เท้านะคะ ไนท์ถือถ้วย1ถ้วย9เหรียญ Star นะคะ Star นี่กลุ่มลัคนากุมนะ8เหรียญ7เหรียญ Queen ดาบ Justice นะคะแล้วก็ Knight ถือเหรียญนะคะ แม่หมอขอเทียบเคียงอย่างนี้แล้วกันอันจัติกนิตุลลัคนาตุลนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังพยายามที่จะรักตัวเอง แม่หมอว่าคุณ จัติกนี่คือความยุติธรรมแปลว่าคุณจะดูผลการกระทำความรักที่ผ่านมาเขาดีกับคุณมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าไม่ดีแม่หมอว่าเหมือนหมายถึงว่าเราพอแล้วเราเรียนรู้กับคนนี้มาเยอะแล้วคุณเคยอดทนกับเขา เคยคิดว่าเขาจะดีขึ้นไหมในสิ่งที่คุณทุ่มเท ถ้ามันไม่ดีและไม่ชัดเจนแม่หมอว่าคุณกำลังเริ่มรักตัวเอง เริ่มรู้แล้วว่าความรักนี้มันไม่ตอบโจทย์นะคะ แม่หมอพูดอย่างนี้ดีกว่ามีโอกาสนะคะ ที่คนเดิมๆจะมาง้อคุณบางคนนะแต่คุณเดินหน้าของคุณแล้วนะ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็มีเข้ามานะคะ ตรงนี้หนึ่งถ้วย เห็นไหมถ้วยคือ นะคะ คนที่เข้ามา คนคนนี้ค่อนข้างนะคะ มีอะไรที่คล้ายๆกับคุณนะคะ ความรู้สึกที่เราดีต่อกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่าคุณจะศึกษากันไปมากกว่า แต่มีเป้าหมายนะคะ พูดคุยกันทุกวัน ดูแลใจใส่กัน ถามสารทุกข์สุขดิบ นั่นแหละค่ะคือความรักที่แม่หมอกำลังพูดถึงว่าศึกษา ค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะคะ ตรงนี้ นะคะบางท่านถามหมอว่าอายุ60แล้วนะคะ หมอมีความรักไหมที่จริงคุณไม่ควรถามหมออย่างเงี้ย คนเราอายุแค่ไหนถูกไหมคะ ทุกคนก็อยากมีความรัก แต่เราจะสมหวังไม่สมหวังนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งนะคะ เราก็ต้องรู้แล้ว นะคะไพ่ตรงนี้เนาะทุกคนวัยไหนก็อยากมีความรักหมดแหละ แต่อย่าหลอกตัวเองคนที่เข้ามา ไม่ใช่เราอยากมีความรักใครเข้ามาเราก็คว้าหมด นะคะ ตรงนี้เราต้องดูศึกษา ไม่ใช่อุ้ยเราต้องรีบแล้วเราอายุเยอะแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าอายุแค่ไหนเราก็ต้อง คือเราต้องศึกษานะคะ ต้องดูนิดนึงไพ่ตรงนี้นะ นะคะ คุณอดทนกับความรักความพยายาม คุณจะดูถึงความรักความพยายามของคนที่จะเข้ามามากกว่า คนโสดมีโอกาสได้พบคนที่เข้าใจ ได้ศึกษาและเรียนรู้กันไปไพ่ตีคู่มานะคะ ตรงนี้แล้วมีบางคนที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมูฟไปข้างหน้าดีกว่า ถ้าอะไรที่มันเป็นทุกข์นะคะ อ่ะแม่หมอนะคะ ขอดูเลขมงคลนะคะ อันนี้หมอมินขอพูดนิดนึงนะคะ บางคนทักมาแปลกๆนะคะ เขียนมาเนี่ยโหนะคะ8บรรทัด9บรรทัดนะคะหมอมาอ่าน นะคะดูดวงนะคะ แม่หมอจะมีปาฏิหาริย์ไหมแฟนหนูจะกลับมาไหม นะถ้าดูแบบนี้แม่หมอไม่ดูให้แล้วค่ะแม่หมอพูดตามความเป็นจริง ดูไพ่เนี่ยแม่หมออ่านตามไพ่ตามศาสตร์ที่เรียนมา เราก็บวกตามความเป็นจริง ไม่ได้ดูดวงอย่าไปหลอกตัวเองนะคะ ดูดวงตรงนี้เนาะ ดูดวงตามความเป็นจริง ไม่มีปาฏิหาริย์หรอกค่ะถ้าเขาไม่รักเรา เราก็ต้องรักตัวเอง ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางว่าเขาจะกลับมาไหมเขาคิดยังไง พวกเนี้ย ดูดวงไม่ใช่คนรักเราจะต้องกลับมา มันไม่มีปาฏิหาริย์หรอกค่ะ เราต้องรักตัวเองอ่ะ อันนี้เลขมงคลนะคะ แม่หมอก็เป็นแค่แนวทางเหมือนกันนะ บางคนบอก นะคะแม่หมอไม่พูดเรื่องเลขมงคลหรอพูดค่ะ แต่คุณนะคะกดข้ามไปข้ามมามันไม่เห็นนะคะนะ ดูให้จบนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเหมือนกันนะคะ เลขมงคล ที่แม่หมอเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มี1มี0มี5นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มี8นะคะ มาแนะนำสุดท้ายนะคะ เลขมงคลแม่หมอก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ตรงนี้นะ ไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า The Empress คุณก็ต้องการเหมือนกันนะคะ คุณมีคำตอบอยู่ในใจคุณแล้ว คุณชัดเจนแล้วนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชัดเจน ไปไปกลับกลับหรือไม่ดี แม่หมอว่าคุณถึงเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะ move ออกมา ที่จะหลุดพ้น นะคะ เวลาที่คุณหลุดพ้นคุณจะแปลกใจเลยว่าเราอยู่ได้เรา move แล้ว เขาเพิ่งเห็นค่าเราว่า ความดีของเราเพิ่งเกิดนั่นแหละค่ะ บางอย่างมันก็เป็นวิบากมันพูดยากเนาะ กรรมที่ผ่านมานะคะ เราก็ไม่รู้หรอกมันเป็นความเชื่อนะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เราทำความดีมาทุกอย่างก็ไม่เป็นไร นะ ตรงนี้เขาไม่เห็นนั่นแหละค่ะ ทำดีทำไมเขาไม่เห็นละหมอ ปล่อยเขาไปค่ะ ตรงนี้ นะ 2ถ้วยนะ นะ 2ถ้วยขึ้นมาแล้ว เด็กถือถ้วย The Empress นะคะ ตรงนี้ บุญธรรมกรรมแต่งนะคะ คู่บุญคู่กรรมบางท่านตัดกันไม่ขาด นะคะ แต่ถ้าเป็นแค่คู่วิบากวันหนึ่งมันต้องจบกันไปนะ ตรงนี้ คนโสดมีโอกาสได้เจอใครสักคนที่ชัดเจน มีโอกาสได้พบรักคนเข้าใจ คนที่รู้ใจ เหมือนคู่บุพเพเลยนะคะ คนที่สร้างบุญเกื้อหนุนกันมา The Empress กับ The Emperor เนาะ นะ คนคนนี้ค่อนข้างมีความจริงจังและชัดเจน นะ 2ถ้วยนะคะ ความรักจะงอกงามไหมนะคะ ไพ่แม่หมอ มันเป็นไพ่ดวงโดยรวม มันตอบไม่ได้ ความรักก็คือ1นะคะ เขาซื่อสัตย์และจริงใจกับเรา เป็นความรักที่เข้าใจ นะคะ พยายามประคับประคองวันหนึ่งมันก็ต้องไปถึงฝั่ง แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วนะ คนเราศีลไม่เสมอกันเห็นไหมคะ นะ คุณเป็นคนที่น่ารักดูแลใส่ใจดี ไม่เคยบกพร่อง หมายถึง ไปนอกใจทำอะไรไม่ดีไม่ใช่นะคะ ส่วนเขาเป็นเดวิล มันคงอยู่ด้วยกันลำบากนะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอว่ามีโอกาสที่ใครเป็นคนจะวนกลับมา แม่หมอสรุปไพ่ให้ มันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณก็มีทิศทางในความชัดเจนแล้วนะคะ แต่ถ้าโสดมีโอกาสได้เจอเหมือนคู่นะคะ ที่เกื้อหนุนกันนะคะ ดูแลใส่ใจกันเป็นความรักที่พร้อมที่จะเข้าใจ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้ด้วย ไม่ต้องทักรายละเอียด ไม่ต้องทักเข้ามาแค่ถามค่าครูนะคะ หมอพิมพ์ค่าครูไว้ด้วย แต่ถ้าทักเข้ามานะคะ หมอก็จะส่งรายละเอียดให้อ่าน นะคะ ราคาค่าครูหมอก็มีในรายละเอียดนั้นด้วย ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง คุยไม่เข้าใจ อย่างที่หมอพูดนะ ดูดวงเหมือนปาฏิหาริย์ได้ไหมหมอแก้ดวง ให้เรากลับมารักกันได้ไหม ไอ้ทำนองนี้ แม่หมอตอบตรงๆเลยนะคะ ไม่มีหรอกค่ะ นะ หมอดูตามความเป็นจริง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ